โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบา ชุมทางถนนจิระ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนงานการพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมือง การพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ ระยะที่หนึ่ง ซึ่งที่ประชุมคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เพื่อบริหารราชการแผ่นดิน เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีมติเห็นชอบในหลักการกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับลักษณะงานก่อสร้างในสัญญาที่ สาม เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟ ทางคู่ ระยะทางรวมประมาณ แปด กิโลเมตร เริ่มจากกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บวก หกศูนย์ศูนย์ รวมไปถึงงานก่อสร้างและปรับปรุงอาคารสถานีและโยธาอื่นๆ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี อาร์ ที อันประกอบด้วย บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัทไรท์ทันเนลลิ่งจำกัดมหาชน เป็นผู้ก่อสร้าง โครงการรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ สาม งานอุโมงค์รถไฟ พร้อมมอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการ อันประกอบด้วย บริษัท Asian Engineering Consultant Group บริษัท เอ็ม เอ เอ Consultant จำกัด บริษัทวิสิต Engineering Consultant และบริษัท ดับเบิลยู เอส พี ประเทศไทยจำกัด เป็นตัวแทนวิศวกรติดตามตรวจสอบแผนงานผลงาน ความก้าวหน้าในการดำเนินการ รวมทั้งการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และกำหนดให้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันเริ่มงาน และกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงาน วันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดงานก่อสร้างดังนี้ เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ใหม่ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ หนึ่ง กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บวก แปดร้อยห้าสิบ เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บวก สี่ร้อย ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บวก หกร้อย ระยะทาง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เมตร สอง งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ สอง กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก สี่ร้อย ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวก ห้าสิบ เป็นอุโมงค์เดี่ยวรางคู่ ตั้งแต่กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก แปดร้อยสี่สิบ ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อย ระยะทาง สองร้อยหกสิบ เมตร สาม งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ สาม กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบวกสองร้อย ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกหกร้อย เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบวกสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกห้าร้อยห้าสิบ ระยะทาง สองพันสามร้อยสี่สิบ เมตร งานก่อสร้างโยธาและอื่นๆของโครงการ เช่นงานระบบระบายน้ำ งานรั้ว งานก่อสร้างระบบรางกว้าง หนึ่ง เมตร โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระ สัญญาที่ สาม งานอุโมงค์รถไฟ วิดีทัศน์แสดงความก้าวหน้าของโครงการ ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความคืบหน้าการเจาะอุโมงค์ อุโมงค์ที่ หนึ่ง ความยาว หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เมตร ขุดเจาะได้ระยะทาง เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบแปด เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุโมงค์ที่ สอง ความยาว สองร้อยหกสิบ เมตร ปัจจุบันขุดเจาะได้ครบระยะทางแล้ว อุโมงค์ที่ สาม ความยาว สองพันสามร้อยสี่สิบ เมตร ปัจจุบันขุดเจาะได้ครบระยะทางแล้ว รายละเอียดของกิจกรรมก่อสร้าง Track Work Monoblock Concrete Sleeper Ballast Rail ดำเนินการกองเก็บหมอนคอนกรีตที่หน้างาน รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า ท่อน ปริมาณงานสะสม สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบห้า ท่อน Lay Paint Wheel Track ดำเนินการติดตั้งรางรถไฟ หมอนรองราง เครื่องยึดเหนี่ยว และการปรับระดับแนวรางที่อุโมงค์ สอง รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ ยี่สิบแปด เมตร ปริมาณงานสะสม แปดสิบแปด เมตร Reinforced Concrete Track Bed for Ballast Rail Track Tunnel ดำเนินการเทคอนกรีตเสริมเหล็กพื้นทางสำหรับทางรถไฟที่ไม่ใช้หินโรยทางในอุโมงค์ สอง รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งหก ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งหก ลูกบาศก์เมตร หมวดที่ เก้า Tunneling Work Tunneling หนึ่ง Tunnel Excavation for Support Class ทรี เอ ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพดี และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบสองจุดสามสาม ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบจุดสี่หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class ทรี บี ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพปานกลาง และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดหกสาม ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class ไฟ บี ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินผุหรือดินภายในอุโมงค์ และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สามพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดสองศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม สองหมื่ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่จุดสี่ห้า ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการ shotcrete ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหกหก ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตร Weld Wire Mesh ดำเนินการติดตั้งลวดตาข่ายก่อนการ shotcrete รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยหกจุดแปดสี่ ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามจุดหกห้า ตารางเมตร Steel Fiber ดำเนินการฉีดพ่นคอนกรีตผสม Steel Fiber รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ แปดพันเก้าร้อยหกสิบหกจุดหกเก้า ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดศูนย์หก ตารางเมตร Waterproofing Membrane ดำเนินการติดตั้ง Waterproofing Membrane ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ ห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองแปด ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม สองหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองแปด ตารางเมตร Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหินเพื่อเสริมเสถียรภาพภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า อัน ปริมาณงานสะสม สามหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสาม อัน Pipe Forepoling ดำเนินการติดตั้งท่อเหล็กค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ด เมตร Steel Rib ดำเนินการติดตั้งเหล็กโค้งค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ ห้าสิบจุดสามศูนย์ ตัน ปริมาณงานสะสม หกร้อยเก้าสิบจุดเจ็ดสี่ ตัน Concrete Final Lining ดำเนินการดาดคอนกรีตขั้นสุดท้ายภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสามจุดสี่หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร Invert Concrete ดำเนินการเทคอนกรีต Invert ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตร Main Drain ห้าร้อย มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำหลักภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมตร Side Drain สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำด้านข้างภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ ห้าร้อยสี่ เมตร ปริมาณงานสะสม สี่พันสี่สิบ เมตร Concrete Abutment ดำเนินการเทคอนกรีต Abutment ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เมตร Tunneling Two Concrete Final Lining ดำเนินการดาดคอนกรีตขั้นสุดท้ายภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สามร้อยสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร Walkway in Tunnel ดำเนินการก่อสร้างทางเดินหนีภัยภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สามร้อยสอง เมตร ปริมาณงานสะสม สี่ร้อยแปดสิบสอง เมตร Tunneling Tree Concrete Final Lining ดำเนินการดาดคอนกรีตขั้นสุดท้ายภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้าจุดหนึ่งแปด ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบเก้าจุดศูนย์แปด ลูกบาศก์เมตร Room for Equipment Tunnel Excavation for Cross Passage and Equipment Room ดำเนินการขุดเจาะระเบิดเพื่อทำ Equipment Room ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หกร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์สอง ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม สองพันหนึ่งร้อยหกสิบจุดศูนย์สอง ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการ shotcrete ภายในอุโมงค์ บริเวณ Equipment Room รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สิบสี่จุดแปดห้า ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดห้า ลูกบาศก์เมตร Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหินเพื่อเสริมเสถียรภาพภายในอุโมงค์ บริเวณ Equipment Room รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อัน ปริมาณงานสะสม สองร้อยหนึ่ง อัน Spilling ดำเนินการติดตั้ง Spilling ภายในอุโมงค์ บริเวณ Equipment Room รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตร ปริมาณงานสะสม สี่ร้อยสิบสี่ เมตร การก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระ สัญญาที่ สาม งานอุโมงค์รถไฟ ทางกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี อาร์ ที ได้เริ่มดำเนินการกิจกรรมการก่อสร้างตามสัญญาว่าจ้าง ซึ่งความก้าวหน้าของงานก่อสร้างตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถสรุปความก้าวหน้าของโครงการได้ดังนี้ แผนงานประจำเดือนคิดเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลงานประจำเดือนคิดเป็น สองจุดสามหกหกเปอร์เซ็นต์ แผนงานสะสมคิดเป็น หกสิบเจ็ดจุดเก้าสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลงานสะสมคิดเป็น ห้าสิบหกจุดสองสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช้ากว่าแผนงานคิดเป็น ลบสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ แผนงานการก่อสร้างแก้ไขครั้งที่หนึ่ง ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยลงนามอนุมัติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม